สามดอกโอ้โห สามดอกบักใหญ่เลย สวัสดีค่ะแม่อุ๋ยพาเลาะอยู่ทง
ตูนมันเคลียร์ไปแล้ว
อืม เลาะเห็ดเผาะ มากะย่าเต็ม โอ้ยสองดอกตัวละเนี่ย โอ้มันบักใหญ่เลย สองหน่วยสองหน่วย โอ้ยมันบักใหญ่โอ้ย โอ้ยสี่ดอกบักใหญ่ นี่แม่นบ่นี่ โอ้แม่นอีหลี ดอกหนึ่งดอก อืมนี่เน่าละเดี๋ยวโดน
หมดแดง
ไปบูมดแดงมาบ่ ตัว โอ้ยยังไงเถอะ แม่นบ่นี่ แม่นอีหลี
บัว เดินเดิน
เออมันต้องเปิดเนี่ย โอ้สี่ดอก
เขาใส่ก็เอื้อยขึ้นบ่ เอ้าว่าผู้เดียว
เออ
จอยว่ามื้ออื่นกูสิเอากระเดา จัก เก็บใส่กระตาแล้วบ่ได้
โอ้ยเคลียร์ไว้มันบ่มันแตก สอง สาม สี่ ห้า สามหน่วย แม่นบ่นี่ มันอยู่ไฟมาไหมพี่น้องมันละหก บ่แม่นซ้ำปู ครึ้มฟ้าครึ้มฝนถ่ายได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องกันฝนตกมากก็สิบ่ได้ถ่าย อืมอ่อนๆเลย สองดอก เออมันแม่นบ่นี่ ลุ้นนำกัน โอ้ย แม่นอีหลีน่ะอ่อนๆเลยพี่น้อง ก็มีดอกเดียว มีดอกเดียวแตกบักไง โอ้ยเท่าแล้ว อืม จนเฒ่าจนเน่า จนเน่า โอ้ยเนื้อบักใหญ่ ปื้อเบิ่งแตกเห็ด โอ้โห นี่นี่ไปตากัน ไม่ เบิ่งแตก โอ้ย ดอกเห็ด แนมเห็นแม่นบ่ โอ้โห เมจิลี นี่ บักใหญ่ แม่นบ่ แม่นบ่โอ้จนเน่า มันมีผู้ใดเห็น ดอกน้อยดิ แม่นบ่นี่ โอ้ แตกหนึ่งพี่น้อง แม่นบ่ อืม เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ แม่นหรือบ่แม่น มันแตกอีหยัง แตกขี้ตัว เห็นดอกเดียว ไง สามดอก โอ้โห สามดอกบอกใหญ่เลย ต้นหน่วยใหญ่ๆ อ่าตะพันก็ได้หลายเลย
ไม่เห็นเขาตัวนั้น
ฮะเอาไปหมก
บ่ทันทีแวะซื้อฝากไม่ยายดำโมเห็น
สองปลาอะไรได้พี่น้องเบิ่ง
อันนี้นี่ดิบบ่
สองปลา มีเห็ดเผาะ มาเก็บเห็ดดอกใส่
เอา ว่าอยู่เฮียนบ่อืดจังสิเอาอยู่นี่ก็ได้
นี่
เอาข่อยข่อยกินหมากม่วงเนาะข่อยว่าสิ
เบิ่งปลาเห็ดอันนี้เป็นปลาเห็ดดอกพี่น้องเห็ดดินเห็ดน้ำหมากเห็ดเอียงอย่างเส้นนะ ปลากระยอม โอ้ยเห็นแล้ว นี่จ้า เห็ดปลานี่ปนแสบนะ ดอกเป็นตาหักเลย เห็ดพอก็ได้มา ออมหนึ่งมาเก็บเห็ดดอก ผู้เฒ่าเพิ่นอยากมากกับพาขี่รถออมบ้านเลาะบ้านเลาะทง ถ้าจังมาลุ้นกันจ้า มันอยู่ในอันกำลังสิโพ ดอกงามงาม สองดอก เมื่อละพี่น้องฟ้าฟ้าไล่ฟ้าไล่เมื่อเร็วเมื่อเร็วงานไม่อุ้ย นี่
เออจังมาเคลียร์
บรรยากาศว่าเป็นใจ ฟ้าห้องฟ้าห้องเมื่อละจ้า
เออก็สิได้ปนอยู่